โอเค ได้ครับ อันนี้ต้องขอเริ่มที่ตัว preview GUNKUL นะครับ ก็ไตรมาสนี้นะครับ เรามองเป็น neutral นะครับ กำไรเนี่ยไตรมาส 3 เรามองไว้ที่ 410 ล้านบาทนะครับลบ 13% year แล้วก็ลบ 23% QQ นะครับ เป็นภาพลดลง year QQ นะครับ แต่ว่าลดลงใน rate ที่เรียกว่า expect ไว้นะครับ เพราะว่าเลเวลเนี้ยที่ 410 ล้านบาทเนี่ย มันจะคิดเป็นกำไร 9 month นะครับ ประมาณ 80% ของประมาณการปี 25 ของเรานะครับ รวมๆก็เลยน่าจะเป็นภาพ in line อยู่นะครับ รายได้ที่ลดกำไรที่ลดลง Q year QQ เนี่ยหลักๆ มาจากเรื่องของรายได้นะครับที่มัน drop ลงมานะครับจากเรื่อง ธุรกิจ EPC หรือว่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็ trading ที่รายได้มันลดลง year on year นะครับ จากbacklog สิ้นไตรมาส 2 ที่ก็เรียกว่า ทรงๆนะครับ ส่วน outlook ไตรมาส 4 เนี่ยถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยเราคิดว่ากำไรเนี่ยก็ยังเป็นภาพลดลง year QQ นะครับจากเรื่องของค่าใช้จ่าย SG&A ที่เราคิดว่ามันจะเป็นจุด peak ของปีนะครับ ปกติเนี่ย GUNKUL เขาไม่ได้มี accrue อะไร ส่วนใหญ่ Q4 มันจะจัมเข้ามาประมาณสัก100ถึง150 ล้านนะครับทำให้กำไรเนี่ยน่าจะลดลงนะครับ แต่ก็เหมือนที่ว่าไปนะครับว่าเรายังมองว่าเลเวลนี้ in line นะครับ เรามองไว้ในกรอบประมาณสัก300ถึง350 ล้านบาทนะครับ ก็ จุดหนึ่งเลยที่เรามองว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ คือเรื่องของแม้ว่ากำไร Q4 เนี่ยอาจจะยังเป็นภาพลง year QQ นะ แต่ว่าระยะยาวดูดีขึ้นนะครับ Backlog ล่าสุดเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ในกรอบ 6-7 พันล้านบาทนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยก็คือ 2 ส่วนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของ การก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ได้รับคัดเลือกในรอบพลังงานหมุนเวียนเฟส 1นะครับ ตรงนี้มันมีโรงไฟฟ้าที่จะ COD ในปี 26 ไปถึง 28 เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมี backlog ก้อนนี้เข้ามานะครับส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการก่อสร้างสายส่งเนาะที่ตรงนี้ก็เหมือนที่เรารู้กันนะครับว่า Data Center เข้ามาสุดท้ายมี demand ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็น catalyst นะครับ ส่วน outlook ระยะยาวอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เดือนพฤศจิกาจะเข้ามาอีกเนี่ยคือเรื่องของโซลาร์ชุมชน 1,500 เมกนะครับ ก็ เดือนนี้น่าจะมีการ bidding นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง catalyst ในระยะยาวที่จะเข้ามากับตัวGUNKULนะครับ เราโดยรวมเนี่ยก็ต้อง บอกว่า ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมี อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยยังค่อนข้าง positive นะครับ ก็คงคำแนะนำ buy แล้วก็ปรับไปใช้ target ปี 26 ที่ 2.6 บาทต่อหุ้นครับ in sum of the part นะครับ ต้องบอกว่าราคาเป้าหมายตรงนี้ยังไม่ได้รวม upside จากพลังงานหมุนเวียนเฟส 2.1 นะ ที่เขาได้มานะครับ เป็นลมประมาณ 300 เมกครับ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณปอนครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ